ครับ เดี๋ยวเปิดเพลงเพอๆให้ฟังกัน อ้าว แอปเพลงหายเฉยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาต่อเติมนะใน part ที่3กันแล้วนะครับ เนาะ เย็ดแม่ อะไรเนี่ยดูสงครามมันอะไรกันนะครับ ซอมบี้เยอะแท้ นอนเลย รีบนอนดีกว่านะครับ โอเค มันตายหากันยังครับ เดี๋ยวตกซอมบี้ก่อน เจ็บแม่ creeper เอ้ยยะ อย่าเย็นสู้กับมันแบบนี้นะครับ ไม่ดีนะครับ ไม่ดี creeper ไม่ดี อย่ามอง อย่าสบตา Enderman นะทางที่ดี นะ แต่ถ้าคุณมีอาวุธเยอะๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องกลัวก็ได้นะครับเนาะ แต่ผมเนี่ยอาวุธโคตรกากเลยนะครับเนาะ กำลังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับ โอเค นี่เปลี่ยนมุมมองใหม่ดีบ่ นะครับ เอาปักไม่ได้อีก ไฟติดไม่เป็นไรครับ ย้ายมันนี่ก็ได้ นะครับ เดี๋ยว อุปกรณ์ก็ยังไม่หมดเนาะ สร้างค้างไว้ part ที่แล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ต่อเติมเลยเนาะ เดี๋ยวต่อเติมอะไรกลัวน้องดาวไปโกงมานะครับไม่เนาะ เดี๋ยวรู้สึกว่าอาหารก็จะหมดแล้วนะฮะ หมดแล้วแหละนะฮะ เดี๋ยวว่าจะไปออกไปฆ่าพวก สัตว์กันหน่อย เอาดาบ นี้พอนะครับ ไอแกะหน้าบ้านเนี่ยตายหาซะ ไม่อนุรักษ์อะนะฮะ เดี๋ยวถึงจริงๆค่อยเอาม้ายังไม่ได้กูยังไม่เอา นี่ตกมือ เอาเวลนะ เอาเวล ม้านี่น่าจะเอาไว้ใช้เวลเนาะ เฮ้ย แถวบ้านผมมีแกะด้วยเจ๋งเลย อย่าให้มีไก่กับโอ้ ไอหมูไปไหนหมด เอ้ยม้าฆ่าม้าก่อน นะ เดี๋ยวเอาหนังมาทำเป็นชุดเกราะชั่วคราว ที่จริงผมมีเหล็กเยอะนะ แต่ขี้เกียจทำชุดเกราะเหล็กนะ นี่ตกเลย ตายแบบ easy มากนะ ไป นี่ อย่างลึกใช้ได้นะ เดี๋ยวค่อยลงเหมืองกันละกันเนาะ part นี้ยังไม่ใช่ part ลงเหมือง part สร้างบ้านต่อนะครับ
ใช่หนูว่าผิด
โอเคได้ละ
พ่อกับแม่หนู พ่อหนูมีรองเท้าแตะแต่ว่ามันขาดแล้วหนูก็เลยจะซื้อแบบว่าหนูอยากเอารองเท้าไปให้คุณพ่อใหม่
มันมีต้นเห็ดใกล้ๆบ้านผมรู้สึกมันไม่ค่อยสวยยังไงก็ไม่รู้ นะครับเดี๋ยวผมจะถอนออก อันนี้โหดร้ายทารุณไปหน่อยนะ ธรรมชาติก็จะตัดให้หมดนะแม้แต่ไม้ก็ไม่เว้นนะตัดหมด นะที่จริงไม้ในไมน์คราฟมีเยอะนั่นแหละเนาะ ในเดี๋ยวในอนาคตผมเชื่อว่ามันจะเจริญเติบโต อาจจะเป็น part ต่อยาวๆเลยนะครับ ตัดมา เดี๋ยวขวานหินจะพังแล้ว ต้นนี้แหละพังแล้วยังไม่พังก็ เอาอีกสักต้นหนึ่งดีกว่า ขวานหิน สู้เขาเว้ย โอ้หมดเลย เวรกรรม ไอ้ตัวนี้ก็มีม้าฆ่าม้าทิ้งดีกว่า เฮ้ยไม่เอามีม้าขาวเลยนะ เดี๋ยวไปโกนต้นเห็ดก่อนดีกว่า เฮ้ยตกลงไปตายไม่ใช่เหรอ โอ้โห ตอนนี้หิวนะครับ เดี๋ยวเข้า
ให้คุณพ่อคุณแม่มาก
ในบ้านก็มีอาหารแล้วนะครับ ยังมีเนื้ออยู่เดี๋ยวเอาถ่านมาก่อน
ลุงชอบมาส่ง
ถ่านก็เจอน้อยนะ เจอน้อยมาก ตอนนี้ขอเผาอาหารกินก่อน ไอ้นี้เก็บไว้พวกบล็อกนะครับ ได้จัดของก่อนจัดของดีๆ นี่ ไอ้นี้เอามา ชึบ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยน มากินเนื้อแกะมั่งเอาไปสำรองสักชิ้นหนึ่ง ขึ้นไปสร้างต่อ ว่ะ ขาแบบเทพสักหน่อย ชึบ ขาประตูใหม่ นะครับมันจะเปลืองนะฮะแบบมันแถมให้3อันแล้วเราไปคราฟใหม่เงี้ยมันเปลืองมากนะเปลืองไม้นะไม่ใช่ ผมว่าจะ เอากระจกมาด้วยนะเนี่ย แต่ยังไม่คราฟเลย หนังก็เก็บไว้ในนั้น มันเล็ดเดี๋ยวค่อยปลูก นี่ก่อนเก็บก่อน ดูข้างนอกก่อนต้องสร้างอะไรเพิ่มเติมนะ มันขนแกะพอดีว่ะ ชิบชิบ น้องบอกอย่างนี้ก็ได้เหรอ นะครับ ชิบ โอเคอันเดียวพอละ โอ้ยมาขวานมาเว้ย ไอเวรกรรม ขวาน เอาขวานหินเอาขวานไม้มานะผมยังไม่อยากใช้ขวานเหล็กตอนนี้เอาท็อตมาด้วยมานะครับยังไม่อยากใช้ขวานยังไม่ใช้ขวานหินดีกว่านะมันจะเปลือง อุ้ย มันกระโดดไม่ขึ้นเลย ชึบ เอาเนี่ยออก เกรงว่าไม้ขาวจะไม่พอไม่ใช่อะไรหรอก เอ้าวางไม้ผิด ขุดออกมาชึบ ชึบวางไปชึบ ชึบ อ้าว โอ้ยเจ็บ แล้ว ผมเก็บไป วางไปเรื่อยๆชึบชึบ จำไม่ได้แล้วนะ part อะไรนะครับ ถ้าผมจำผิดก็ขอโทษจริงนะ ขอโทษด้วยนะละกันนะ ชุบ
มหานครขอนแก่นจะมีเศรษฐกิจและศูนย์กลางการพัฒนาอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค
นี่วางขึ้นไปอย่างนี้ใช้นี้มันเป็นประโยชน์นะ เฮ้ยไม่ได้นี่เอออย่าใช้นี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอากลับมาก่อน
ซึ่งพร้อมจะขับเคลื่อนนโยบายไทยแลนด์ 4.0 ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นสู่เป้าหมาย
กลับมากลับมากลับมา
ภายใต้การทำงานร่วมกัน
ใช้ขวานนี้มันจะช้าด้วยไม่ใช่หรอ
ในรูปแบบประชารัฐวิจัย
นี่ใช้บอกมาแทน
โดยมีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นแกนหลักสำคัญ ด้วยการวิจัยเพื่อสังคม เป็นพื้นฐานทำให้เกิดนวัตกรรมต่างๆ ที่ตอบโจทย์สังคม ผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยจึงมีบทบาทอย่างยิ่งในการสนับสนุนนโยบายรัฐบาล เพื่อมุ่งสู่การเป็นประเทศที่มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน
เราโชคดีครับ ที่เราเป็นจังหวัดที่มีกายภาพที่ค่อนข้างเหมาะสม เรามีองค์ประกอบสำคัญซึ่งทำให้คนขอนแก่น
อุ้ยอันนี้ไม่พอว่ะ
มารวมกันเป็นหนึ่งเดียว โดยเราใช้ 5 วาระขอนแก่น
แล้วต้องลงไปเอาไม้เอื้อ
คำว่ามหานครขอนแก่นเนี่ยมันจึงรวมถึงไทยแลนด์ 4.0 เรื่อง Smart City เรื่อง
เอากดผิด
e-City เรื่อง Smart City รวมทั้งเป็น
เอานี่มา เอาสลับมาได้เอามาหน่อย
ศูนย์กลางโลจิสติกส์รวมทั้งเป็นศูนย์กลางของอีเด็กโรงเรียนการส่งออกเนี่ยครับการเป็นมหานครขอนแก่นจึงตอบโจทย์เรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี
เอาเผื่อ
นโยบายไทยแลนด์ 4.0 มันตอบโจทย์รัฐบาลเรื่องการดูแลประชาชนของเราชุมชนชุมหน้าถือเป็นวาระสำคัญของจังหวัดขอนแก่น
เดี๋ยวไม่ใช่
เราเอา agenda ของรัฐบาลโดยเอาเป้าหมายประชาชนเป็นตัวตั้งแล้วนำเรื่องนี้มาขับเคลื่อน
เอานี้มา นะครับ ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงไม่ต้องใส่หูฟังหรอกนะเพราะผมไม่ค่อยพูดนั่นเองนะ
โดยใช้เครื่องสร้าง ประการแรกเลยคือการสร้างการรับรู้ให้กับคนของเรา ซึ่งถือว่าเป็นคนเป็นลูกหลานของชาวขอนแก่น ประการที่สองเนี่ยคือเราสร้างการรับรู้ให้สำหรับข้าราชการ
วางไปประมาณนี้
เมื่อเราเอาในไทยแลนด์ 4.0 มาเชื่อมเราพบว่า ภาคเอกชนมองขอนแก่นเนี่ยของเรานะครับ
นะเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนหลังคาเนาะ
ธุรกิจที่ได้รับการประเมินให้ค่อนข้างเสีย
แต่ผมว่าหลังคาอย่างเงี้ยก็โอเคอยู่แหละ
นี่คือเงื่อนไขที่เป็นโจทย์ให้กับรัฐบาล
เปลี่ยนทำไมให้ยุ่งยากทำไม
ในการที่จะเชื่อมนโยบายไทยแลนด์ 4.0 ให้เกิดมัดผลตามนโยบายของรัฐบาล
โอเค
เราจึงนำเรื่องนี้มาปรับใช้โดยใช้เทคโนโลยีเป็น agenda จังหวัดในเรื่องที่สอง
โอ้ย
คือการใช้เทคโนโลยีไทยแลนด์ 4.0 มาขับเคลื่อนเพื่อ
น่ารำคาญตอนวางบล็อกผิดนะมันน่ารำคาญมากนะ
สร้างระบบในการดูแลประชาชนของเราให้ครอบคลุมทั้ง 24 ชั่วโมงทั้ง 26 อำเภอ โดยแนวคิดผู้ว่าราชการจังหวัดนี่แหละครับ สร้างการรับรู้โดยมีทีมงานประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นประชาสัมพันธ์เขตไม่ว่าจะเป็นประชาสัมพันธ์จังหวัดเรารวมเป็นหนึ่งเดียวครับสร้างการรับรู้โดยผู้ว่าแสดงตนเป็นผู้เสียสละเราใช้งบประมาณของเราเองเราไม่ได้หวังพึ่งใครแจ้งและนำงบประมาณในเรื่อง
โอเค
สร้างองค์ความรู้
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ไทยแลนด์ 4.0 มาสู่สิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดของประชาชน
โอ้โห ถ้าเป็นเอาไม้เอาขวานไดมอนด์ก็ยังคงเป็นอย่างนี้นะ ทุนมันจะได้คืนไหม
บดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นรองศาสตราจารย์ดรกิติชัยไตรรัตนเกรียงไกรนะครับ
ไอเวนเอ้ย
สำนักคนป่าสนมหาวิทยาลัยขอนแก่นในการ วิจัยและนวัตกรรมครับเพื่อไปสู่การตลาดอะไรสูงๆและดูแลวิสาหกรรมได้ครับ
เอา ไฟก่อน นะครับ
ในฐานะที่เป็นบทบาทของมหาวิทยาลัยแห่งแรก
มันมาเคาะประตูมันน่ารำคาญไม่ใช่เหรอ
ที่ตั้งขึ้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติด้วย
มาเคาะทำอะไร
สิ่งที่เราเน้นและก็ให้ความสำคัญค่อนข้างจะมาก ก็จะมีงานวิจัยทางด้านการเกษตรและอาหาร โดยเฉพาะยิ่งอาหารนี่เราจะทำเป็นอาหารเพื่อสุขภาพด้วยนั้นในงานวิจัยที่เราทำออกมา
ไม่พอว่ะสแล
นอกจากจะเป็นนวัตกรรมแล้วเรายังต่อยอดในทางด้าน
บเอามาเผื่อมาเอามาเผื่อ
เกษตรกรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้เขามีรายได้เพิ่มมากขึ้นไปด้วยในหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
โอเค
ข้าว
ใครเข้าห้องน้ำเราไม่ปิดอะลูก
อ้อยมันสำปะหลังและก็ยาง
หนูยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย
ซึ่งเพื่อยิ่งมา
เอ้ยโทษนะครับคุยกับแม่อยู่นะฮะ
ก็มีกระบวนการจดทรัพย์สินทางปัญญาก็สามารถที่จะได้รับอนุมัติ
เดี๋ยวขุดเนื้อก่อน
เป็นอาณาจักรค่อนข้างจะมากทีเดียวในปีในสาขาทางด้าน
โอเค น่าจะเสร็จแล้วแหละ
นอกจากนั้นนี่ยังมีศาสตร์ทางด้านสุขภาพซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยหลักของคนภาคอีสานซึ่ง
โอเคนะฮะ เดี๋ยวขอคนนี้ก่อนก็จะจบ part กันแล้ว
มี เจ็บไข้ได้ป่วยในหลาย
โอเคนะสำหรับ
โรคด้วยกัน
part นี้ก็
มหาวิทยาลัยก็มีโอกาสที่จะโอ้นำสูตร็นี้มา
ยังก ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหา
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บาย